สวัสดีครับพี่
พี่เด
พี่ไปไหนเนี่ยสวยสวยมากเลยอ่ะเออ
มา เสื้อเหรอ มาขายเสื้อ
โอ้ย
แหมมันต้องสวยนิดนึงอยู่กับพี่เดย์ปุ๊บเนี่ยอะไรจะแบบว่าเดี๋ยวไม่ทันพี่อ่ะ
ครับพี่ โอ้ย
เพราะพี่เดย์เป็นคนมีชื่อ เสียง
no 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 no
ต่างๆนานาว่ากันไป
นี่
นี่นี่คือถนนสาทร
ใช่อันนี้คือถนนสาทรใหญ่เลย
ไอ้ตรงนี้ เค เอฟ ซี เลยล่ะ
เค เอฟ ซี ตรงนี้ศาลาแดงครับ
เลี้ยวซ้ายศาลาแดง
ถนนศาลาแดง
เดินถอยหลังมา
สิบ เมตร
สิบเมตรพี่เดย์จะเปิดร้านบาร์เบอร์ช็อป
Barber Shop ใช่ครับ
ตอนนี้เราไปดูที่ว่า
ครับผม
เปิดยังเนี่ย
ยังยังยังตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่พี่กำลัง renovate อยู่
เหรอ
ใช่ฮะ
ให้ให้ให้เล็กมาหาช่างก่อสร้างเหรอ ได้นี่ไง
<laughs> เอาคนไหน
เอาทั้งหมดเพราะว่า
<laughs>
ถ้าก่อสร้างดี
ครับพี่
เดี๋ยวเปิดสาขาเองเลย
เออนะ
เออเอาพี่เดย์ไปไปเป็นเนี่ย partner เออเอาเรามาดูว่า
ได้ครับพี่ นี่ดูเลยดูดู
เป็นยังไง
นี่ครับพี่ร้านอยู่ตรงนี้เลย
โอ้โห
ตึก ตึกนี้ตึกฮารินทรนะ
ช่างช่าง
ตึกฮารินทรแล้วนี่เค
เออ นะฮะ
เอฟ ซี ตรงนี้เลย
ใช่ใช่
เป็นไงครับกล้ามใหญ่ไหมฮะคนนี้ ชอบไหมฮะ
ถอดเสื้อเลย
ครับ <laughs> เจอเลยครับ
อ่ะเราเข้ามาดูเข้ามาดูแบบว่าสว่างสว่างนะครับไฟเฟยเราพร้อมตอนนี้กำลังช่างเขากำลังตกแต่งทำนู่นทำนี่
อ่ะ ใช่ ระบบน้ำระบบไฟเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เอา built in เข้าไปนะครับ ตอนนี้
เดี๋ยวนี้การก่อสร้างเนี่ยสะดวกมาก
ครับ
เร็วปุ๊บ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 พี่เดย์คิดว่าพี่เดย์จะเปิด
อืม
เมื่อไหร่
น่าจะอีกประมาณ สองอาทิตย์ครับ วันที่ ยี่สิบสาม
เอา
soft opening
สิบห้าวันดีกว่าไหมสองอาทิตย์
สิบห้าวัน
สิบห้าวัน
อ่าอ่าอ่าสิบห้าวัน
สิบห้าวันสองอาทิตย์มันก็ไม่ต่างกันนะพูดทำไมเนี่ย
ครับผม <laughs>
นะฮะบริการของพี่เดย์ที่จะมีหลักๆคือ
แน่นอนตัดผมนะตัดผมมีมาร์กหน้า
ตัดผม
สครับหน้า และเรามีโต๊ะทำเล็บด้วยสองโต๊ะ
อ่าแล้วก็เป็นการจะนวด relax เลิกอะไรต่างๆมีหมด่สำหรับ
ใช แล้วมีเซรั่มของใครก็ไม่รู้นะครับที่ดีที่สุดเลยอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะออกทางยัง
ความลับความลับ อย่าไปพูดอย่าพูด Touchline Hair Serum อย่าพูดไม่ต้องพูดเอออย่าพูดเดี๋ยวเขารู้
ยังเหรอ อ๋อโอเคโอเคต้องมาต้องมานวดเอง
มันดีมาก นะฮะ ถ้าวันนี้ประมาณสักก่อนสิ้นเดือนเนี่ยรับรองทุกอย่างเสร็จสมอารมณ์หมายแน่นอน
อืม ครับผม
นะฮะก็จะมีทั้งหมดสี่เก้าอี้
อ่ะ ห้าครับห้า
ห้ากับ
ห้าบวกเอ่อทำเล็บสอง
อ่าฮะ
ก็เป็นเจ็ด
พนักงงพนักงานนี่เรียบร้อยนะ train กันมาเรียบร้อยอย่างดีคน train นี่ใครก็ไม่รู้ <laughs> โคตรม้วนอ่ะม้วนอ่ะโคตรม้วนม้วนมากนะฮะ
วันนี้นะ ครับผม
แล้ววันเปิดปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราก็มาคอยติดตามว่า ร้านของเขาเนี่ยมันจะแบบ perfect อย่างที่ใจเราคิดหรือเปล่านะฮะ
อืมอืม
ว่าเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมเนี่ยไม่ตัด
ครับพี่
เดี๋ยวจะมาใช้บริการที่นี่อีกสองอาทิตย์
โอ้ให้ผมตัดเหรอ
เอาสิเอาถ้าผิดพลาดพวกโกนหัวเรื่องสบาย
เอาเหรอ <laughs>
ไอ้เรื่องแบบนี้ไม่มีปัญหา
ผมมีผมมีช่างตัดผมครับอ่า
ใช่เขามีช่างตัดผมนะเดี๋ยวเรามาใช้บริการกันนะว่า
ครับผม ครับ
ชื่อร้านว่า
Smith Secret Barber Shop ครับ
อีกสักครั้ง
Smith Secret Barber Shop
เดี๋ยวเราจะใช้หมุดเนี่ยปักปักปักจิ้มจิ้มแทงแทงไว้ในบริเวณคลิปนี่นะฮะแล้วก็เข้ามา
ครับผม ครับผม ครับผม
เดี๋ยวเราไปคุยกันต่อว่ารายละเอียดเป็นยังไงพี่เดย์เป็นยังไงความฝันอยากจะเป็นอะไรอยากจะเป็นช่างทำผมทำไมถึงว่าหันเหมาเป็นเจ้าของร้าน barber shop ไม่เข้าใจ
ครับผม
เป็นเรานะ
<laughs> เออ
ดีกว่าไหม
ครับ <laughs>
แปลสภาพที่นี้นะ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวมาคุยกันเออเดี๋ยวมาคุยกัน
ไปไปคุยกันที่ลับๆกันดีกว่า
ครับผม
ไปว่าอ้าวป้ายมาแล้วป้ายมาป้ายมา
โอ้
โอ้เนี่ยเนี่ยดูดิเนี่ย
ป้ายใหญ่ไหมฮะ
ใหญ่ไหม
ใหญ่ใหญ่
ก็ใหญ่กว่าตัวเราอ่ะ ใหญ่มาก
<laughs>
Smith
Smith Secret Barber Shop ครับผม
Secret Barber Smith Secret Barber ตอนนี้อาจจะดูแบบไม่ชัดแจ๋วนะเพราะนี้กำลังตกแต่งก่อสร้างอยู่เดี๋ยวลอกฟืดออกมาปุ๊บตุ้ม
ใช่ ชัดเลย
ใช่ชัดเลย
นี่คนทำป้ายอยู่นี่
คนทำป้ายอยู่นี่นะอีกครั้งหนึ่ง
Smith Secret Barber Shop ครับผม
มันต้องอย่างนี้เลยฮะจำเอาไว้นะฮะฝากสำหรับผู้ชายที่แบบอยากมีความหล่อทันสมัยเพลียในสายตาของคุณผู้หญิงทุกคนร้านนี้รับรองสาวหลงงงงวยแน่นอน
ปับปับปับ <laughs> ครับผมพี่
พี่เดย์ happy อะสิ
happy ครับใกล้ใกล้ความจริงละ
ใกล้จะใกล้จะเปิดร้านแล้ว
ใกล้ความจริงละ
นะฮะ
ถ้าอีกเทปหนึ่งก็บัวลา
ว่าแล้วนะพี่เดย์ทำไมถึงหันใช้ว่าคำว่าหันดีกว่ามาเปิดร้าน
ครับ
barber
จริงๆแล้วอ่ะทำไมอ่ะมันเป็นเอ่อคำถามที่ดีมากเลย
อืมอืม
เพราะว่าหน้าตาผมไม่น่าจะใช่ไหมแต่ถ้าใครสังเกตนะผมอ่ะจะเป็นคนที่ชอบตัดผมมาก
คือ อืมอืมอืม
แล้วก็จะตัดผมทุกอาทิตย์เลย
เออเออเออ
อืมโอ้น้ำมาแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พาคามาร่า
กาแฟ คามาร่าเลยนะฮะ
อันนี้เป็นร้านนี้เป็นเอ่อเป็นพันธมิตรที่ดีกับร้านผมมากเลยครับ
เพราะอะไร
เพราะว่าอยู่ใกล้
อยู่ติดกันหลังร้านกาแฟนี้
แล้วผมอ่ะชอบกินร้านกาแฟนี้มากเพราะว่ามันเขามีเมล็ดกาแฟที่ดีเยอะเลยเอออย่างของไทยก็มีมีมาบราซิล
อ่าฮะ เนี่ย
เอธิโอเปียดีไหมพี่
อย่าเพิ่งไปเขย่า
อืม
ค่อยๆดูดน้ำส้มแล้วก็ทำอย่างนี้นี่วิธีการดูดเป็นไงรู้ไหมเนี่ยนี่แล้วก็เลื่อนหลอดขึ้นมาข้างบน
เออ โอ้โหเสียวแล้วเนี่ย
เป็นการรูดกาแฟที่
<laughs>
perfect มากมันจะได้รสชาติได้แบบอย่างเงี้ยเหมือนเรากินสมัยก่อนเรากินเรนโบว์เรนโบว์
อืมอืม อ่าอ่าเอออันนี้อันนี้ผมไม่เคยนึกเลยนะ
รู้จักเรนโบว์ไหม
ใช่รู้จักครับ
เราต้องค่อยๆอย่างเงี้ยเนี่ย
อ่า
แต่ถ้าดูดหมดแก้วก็หงายท้องเรนโบว์นะฮะ
โอเค
อืม
<laughs> โอ้ ชื่นใจไหมครับพี่
รส โอ้โหสุดยอดมากเลยอย่าไปกวนมันให้เขาอยู่นิ่งๆอ่ะมาทำคุยกันต่อ
อืม ครับผม ครับพี่ก็เมื่อกี้เราค้างไว้ว่าทำไม
ทำไมถึงมา ทำธุรกิจใหม่เกี่ยวกับ barber salon
อืม แล้วผมอ่ะเป็นคนที่ชอบตัดผมมากเพราะว่าผมอ่ะปกติอะตัดผมอ่ะทุกอาทิตย์พอผมยาวนิดนึงผมก็ต้องตัดแล้วเพราะผมต้องไป
อือฮึ อืมอืม ก็ตัดแล้ว
งานไปทำ
แล้วเนี่ย
เอ่อคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยบ่อยก็เลยต้องตัดทุกวัน
แต่แต่ แต่ก็แปลกนะตัดทุกวันจะใส่หมวกไม่เข้าใจนะ
อืม <laughs> มันมันร้อนมันร้อน
แล้วพี่เดย์ หมวกมีกี่ใบเนี่ย
โอ้โหกี่ใบนี้ต้องไปดูที่บ้านแล้วล่ะ
รู้แล้วเสื้อคงเยอะกางเกงคงเยอะหมวกก็แยะ option เพียบ
<laughs>
ระวังตัวให้ดีนะ
ทำไมครับพี่
อีกหน่อยทำธุรกิจใหม่
อ๋อ
ขาย การ
ขายตัว
ขายไม่ใช่ขาย option สำหรับกางเกงเสื้อผ้ารองเท้าหรืออะไรต่างๆที่พี่เดย์มีคิดว่าต้องมีคิดไหม
เออ อืมอืม มีฮะมี
มีมีโปรเจกต์
มีที่ร้านนี้แหละ
อ๋อเหลือจะเอามาลงด้วย
ใช่ฮะใช่ครับ
ไม่ใช่เคยแค่ไปตัดผม
ของมันเยอะมากเลย
อยู่ก็จะเฮ้ยหมวกก็มีแต่เป็นของพี่เดย์
เออ ใช่ ครับผม ภรรยาบอกขายไปบ้างเหอะเต็มห้องแล้ว
เป็นเสื้อเสื้อเสื้อ อ๋ออันนี้อันนี้แล้วใครถ้าได้ซื้อมาได้ไปตัดผมเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยได้ช้อปปิ้งด้วยนะ
<laughs> ครับ
หมวกเมือกในสไตล์ของพี่เดย์ที่ชอบเนี่ยเฮ้ยดี
อืม ครับ มีจิวเวลรี่ด้วยฮะ
โอ้โห
<laughs> ของตัวเอง
มาร้านนี้ครบเลยนะ
ครับ
ถ้าพี่เดชถามจริงๆทำไมถึงเลือกทำเลตรงนี้
ทำไมถึงเลือกทำเลตรงนี้อ่าก็
ตรงนี้คือ สาทรซอย
สาทรอ่าอยู่ติดกับศาลาแดงเลยครับ
เลี้ยวศาลาแดงเจอปากซอย
ครับผม
บี เค เอฟ ซีเลี้ยวเข้ามาได้เลย
ครับผม ใช่ฮะ
ทำไมถึงเลือกทำเลย่านนี้อ่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วว่าผมก็มองไว้หลายที่แต่บังเอิญที่มีผู้ใหญ่ที่น่ารักมากคนหนึ่งเขาแนะนำที่นี่มาผมก็เลยมาดูว่าแล้วเสร็จแล้วอุ้ยถูกใจเลย
อือฮึ อ่าฮะ เอ้ยว้าวนะว้าวว้าวเออบรรยากาศดีแล้วติดถนนนะ
ถูกใจเลยฮะ และติดถนนครับและติดถนน
แล้วก็ จังหวะเจอร้านก่อน
ครับ
ประมาณสัก
โอ้สอง
ห้าสิบห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้าใช่
<laughs> เก้าขานะฮะแล้วก็เจอ เค เอฟ ซี เลี้ยวเข้ามาจอดใน เค เอฟ ซีเลยมีร้านกาแฟ
ฮะระหว่างระหว่างร้าน เค เอฟ ซี ระหว่างร้านอ่ากาแฟพารากามาพารามากาไอพารามา
อืม
กากับไอ้นี่ตึกฮารินทร์อยู่ระหว่างตรงนั้น
อยู่ตรงนั้นเลยมาที่นี่ไม่ต้องกลัวอดนะมีไก่ทอดให้กิน
ครับผม ฮะ ใช่
มีกาแฟ
ครับผม
มีสนง snack อะไรต่างๆนานามีเสื้อผ้าให้ช้อปปิ้งตัดผมรอไป
ใช่ ครับผม
สบายเลยนะ
เออ
อ่ะลูกค้าไม่มาให้มันรู้ไปดิ
ใช่ครับอยู่ตรงเนี้ยเดินกันมา
ฮะ location เนี่ยสำคัญมากนะฮะเดี๋ยว
ใช่ครับ
character ของร้านก็ต้องมา
อืม
character ของช่างทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นการ
ครับผม
present การบอกว่าตัวตนของร้าน
ใช่
เราเป็นยังไง
คือมันเป็นไลฟ์สไตล์เอางี้ไลฟ์สไตล์แล้วก็ร้านที่ผมเอ่อทำไมเปิดประมาณแบบนี้เพราะว่ามันตอบโจทย์ผมก็คือว่าเวลาผมไปตัดผมที่ไหนที่ไหนอะเสร็จแล้วว่าร้าน
อือฮึ อือฮึ
barber ส่วนใหญ่อะเขาจะไม่มีแบบเอามาสระผมให้มานวดให้เสร็จสับๆแล้วผมเนี่ยยังต้องมีผมอะไรติดๆออกไปแล้วกลิ่นก็อาจจะเหม็นๆนิดนึง
อืมอืมอืม อือฮึ
ก็อาจจะ ต้องกลับบ้านแล้วเพื่อไปแต่งตัวใหม่แต่ทีเนี้ยเราแต่งตัวมาพร้อมแล้วก็เข้าร้านผมอะแล้วเสร็จตัดผม
อ่าฮะ อือฮึ อือฮึอือฮึ
grooming แต่งหน้าทำหนวดเนิร์ดเรียบร้อยออกมาก็ออกไปเที่ยวได้เลย
หนวดเนิร์ดอะไรเออ อ่าฮะ
ออกไปทำงานได้เลย
เอ๊ะนี่เป็นสไตล์แบบ
ฮะ
อินเดียสไตล์ไหมฮะที่แบบสับกันคอหักหรือเปล่า
คิดว่า <laughs> อ๋อไม่ขนาดนั้น <laughs> ไม่ขนาด
โอ้โหมีไหมเคยเห็นใช่ไหมเคยเห็นคลิปอินเดียอินเดียไหมไม่ใช่อย่างนั้นนะไม่ใช่นะตอนนี้เล็กคิดไปเอ้ยมันจะการมีสปามีนวดแล้วสับดึง
เคยเห็นนะเคยเห็น ไม่ใช่ฮะ อืมอืม
มีไฟลนศีรษะเงี้ยไม่มีใช่ไหม
อืมอืม โอ้โห
เป็นสปาอินเดียไม่มี
<laughs> เข้ามา
อ่าฮะ
ตัดผมเสร็จแล้วก็มีนวดนวดแต่ง
อือฮึ
ผมให้เรียบร้อยนวดนวดแล้วก็สระผมออกมาเซ็ตผมเออ
ใช่ นวดศีรษะนะฮะนวดศีรษะนะไม่ใช่นวดอย่างอื่นนะฮะนวดศีรษะนวดคอบ่าไหล่อะไรอย่างเงี้ยให้รู้สึกสบายๆถ้าใคร
<laughs> ครับผม สบายสบาย
ตัดผมแล้วได้ความสะดวกสบาย relax แล้วสะอาดสะอ้าน
ใช่
clean ไป
ใช่คลีนออกไปเลยไม่ต้องกลับบ้านละ
ฮะ ฮะ
ออกไปเที่ยวได้ออกไป เดทได้ออกไปทำงานได้ใช่ฮะ
เพราะแถวนี้สีลม ฉึบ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 
<laughs>
<laughs> โอเคพี่เดย์ขอบคุณมากเลย
ครับพี่ ครับ
สำหรับกาแฟ
ครับพี่
ของร้าน
พัคคามารา
พาคามาร่านะฮะ
พัคคามารา
พาคามาร่าแล้วก็เค
เออ
เอฟ ซี นะที่หลังเนี่ยถ้าเล็กไม่รู้จะไปไหน
อยู่ใกล้ๆตรงนี้เลย มานี่เลย
<laughs> ร้านตัด
นี่เขามีอาหารด้วยมีแบบพาสต้าเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยใช่ครับพี่
ใช่เราก็มานั่งคุยคุยนะ สบายมากเลยจอดรถง่ายแน่นอนสะอาดสะอ้านเดินไปนิดเดียวไม่ร้อนนะฮะเพราะว่าต้นไม้ถนนสาทรขอบอกว่าล่มมากๆ
ฮะ ครับผม
<laughs> อ่ะพี่เดชชนแก้ว
<laughs> ครับผมพี่
กุ้งกิ้ง
<laughs> อืม